สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์เองครับวันนี้ก็จะมาให้ดูรถผู้บริหารนะครับคันนี้นะก็เป็น Toyota Camry ปี 2017 นะครับตัว 2.0G หน้าแหลมขึ้นนะครับเปลี่ยน Minor Change ใหม่นะครับข้างหน้าจะเป็นไล่ด้วยโครเมียมเยอะขึ้นนะครับท่านลูกค้าดูนะครับไล่ด้วยโครเมียมมากขึ้นนะครับโลโก้โตโยต้าใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมาด้วยไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์มี LED นะ เห็นไหมครับไฟดูสวยขึ้นเป็นไฟหน้าตาโฉบเฉี่ยวขึ้นไฟแหลมขึ้นนะครับและข้างหน้านี้นะครับก็เป็นเหมือนจมูกนะครับอันใหญ่ นะครับเป็นเหมือนปากคนนะแล้วก็มีตัวไฟตัดหมอกนะครับทั้งสองฝั่ง มันดูสวยงามขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันทำให้ในการขับขี่รถนะครับเกาะถนนยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหน้ามันจะกดลงนะครับแล้วก็ เรื่องแอโรไดนามิกนะครับมันจะกด เวลาลมผ่านนะครับเห็นไหมครับ ฝาโปร่ง นะครับมันจะกดลงตรงที่ซุ้มล้อนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับและก็จะเพิ่มด้วยโครเมียมมากขึ้นนะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับตัดด้วยโครเมียมไล่ด้วยสีดำนะครับ มันดูลงตัวและสวยงามนะครับท่านลูกค้าครับนะครับมาดูต่อที่ซุ้มล้อ นะครับเป็นลายล้อแม็กนะครับล้อลอยจากโรงงานและสิ่งที่ท่านจะได้ต่อนะครับซื้อไปแล้วไม่ต้องไปทำอะไรกันเลยนะครับ ยางนะครับปี 2020 เป็นยางใหม่ๆของบริสโตนนะครับสัปดาห์ที่ 30 กระจกนะครับมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ฝังไฟเลี้ยวไว้ เวลา สาดกล้องไปแบบนี้จะเห็นมิติจะเห็นสันนะครับ จะเห็นเหลี่ยมต่างๆนะครับไม่มีนะครับรอยบุบไม่มีรอยกระแทกนะครับก็ได้กุญแจ นะครับเป็นแบบใหม่เห็นไหมครับใหญ่ขึ้น นะกุญแจก็ดูสวยงามนะครับมือจับจะเป็นโครเมียมนะครับไล่ด้วย สีตัวรถนะครับข้างบนนะครับแต่โครเมียมจะอยู่ตรงนี้ดูบั้นท้ายของเขานะครับไฟ LED นะครับแล้วก็ไล่ด้วยโครเมียมนะครับตั้งแต่ ข้างเลยนะครับตั้งแต่ข้างนะครับตั้งแต่ไฟท้ายนะครับด้านข้างนะครับยาวจนมาถึงฝั่งนี้นะครับ สวยงามเหลือเกินครับท่านลูกค้าครับก็มีเซ็นเซอร์อีก4จุด นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันอีก4จุดนะครับและข้างหลังนะครับเป็นสเกิร์ตนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับมา เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับท่อสามารถทำออกคู่ได้นะครับอยากให้ดูนะครับว่า Camry นะครับมัน ใหญ่เหลือเกินนะครับมันเป็นรถ body ที่ใหญ่นั่งสบายไม่ว่าจะเป็นคนข้างหน้าคนข้างหลังและก็ที่เก็บของนะครับก็ใหญ่มากนะครับ แล้วจะเปิดให้ดูนะครับอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับไม่เคยขยับไม่เคยถอดออกนะครับยางอะไหล่เห็นไหมครับใหม่มากยางอะไหล่ก็เป็นแม็กนะครับ ใหม่มากครับท่านลูกค้าครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับใครสนใจนะครับบอกได้เลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับ สีบอลสีเดิมๆนะครับปี17ไมล์ 70,000 กว่าโลนะครับไมล์ 70,000 กว่าโลราคา 729,000 บาทดูคลิปผมนะครับ 729,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ครับลูกค้าครับได้ทั่วประเทศ นะครับใครลูกค้าประวัติดีนะครับอยากกู้ไฟแนนซ์เต็มนะครับ กู้ไฟแนนซ์เต็มได้เลยครับลูกค้าครับกับรถคันนี้ นะครับกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาท 15,000 บาทนะครับหนังนิ่มๆสีดำนะครับแล้วก็เป็นหนังสีครีมนะครับ เป็นหนังสีครีมแผงประตูไม่มีรอยนะครับยังสวยงามนะครับสมราคาเป็นโตโยต้าแคมรี่ นะครับรถตัวนี้แล้วก็มาคอนโซลหน้านะครับเรียบร้อยไม่มีรอยคราบกาวไม่มีรอยแปะนู่นแปะนี่นะครับเป็นแอร์แบ็กสองฝั่งนะครับแล้วก็ เป็นหนังนะครับแล้วก็เย็บ วิ่งได้สีดำ นะครับตัวข้างบนตัวนี้นิ่มๆนะครับซับแรงกระแทกได้ พอมานะครับข้างล่างก่อนจะถึงเก๊ะนะครับไล่ด้วยลายไม้ นะครับก็เป็นหนังอีกนะครับเป็นหนังนิ่มๆนะครับ กดได้นะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็เก๊ะนะครับ ไว้ใส่ของใหญ่นะครับ เบาะนะครับต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับเบาะคัมรี่คนนั่งข้าง คนขับนะครับสามารถเลื่อนเบาะได้ เบาะหนังนะครับเบาะหนังใหญ่นั่งสบาย นะครับแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเย็นฉ่ำแน่นอน พอมาคอนโซลนะครับทำปุ่มกด ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับแบบแยกโซนได้แล้วนะครับเป็นระบบแอร์ออโต้แบบแยกโซนได้แล้วแล้วก็มีม่านข้างหลัง เห็นไหมครับ ตัวนี้ม่านนะครับทำงานอัตโนมัติ ทำงานอัตโนมัตินะครับเวลาเราเข้าเกียร์ นะครับเราเข้าเกียร์มันก็จะลงให้เห็นไหมครับจะได้ยินเสียงตืดตืดตืดม่านก็จะลงให้เวลาเรากลับเข้ามาปกตินะครับมันก็จะขึ้นให้เพราะว่าเราเลื่อนปรับตั้งเอาไว้นะครับเพื่อคนนั่งหลังนะครับสบายขึ้นเวลาแสงลงแสงแดดนะครับท่านลูกค้าครับ สามารถวางนะครับปุ่มกดตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับทำงานแล้วครับคันเกียร์นะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะครับถุงเกียร์ถุงหุ้มเกียร์อะไรเป็นแบบใหม่แล้วนะครับเป็นระบบเกียร์ แบบขั้นบันไดนะครับของโตโยต้านะครับทนแน่นอนมีสาย USB มีสาย AUX นะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสีก้านนะครับมี multifunction 2ฝั่ง นะครับมี Cruise Control ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ระบบกันลื่นนะครับ ASC รถแซงขึ้นมาด้านข้างนะครับจะมีสัญญาณเตือนที่กระจกนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นรูปรถสีส้มๆขึ้นมาเบาะนะครับเซตได้2ระดับนะครับฝั่งคนขับนะครับปรับได้นะครับเซตได้นะครับ2ระดับสามารถเซตสามารถตั้งไว้ได้นะครับท่านลูกค้าครับขึ้นมาด้านหลังนะครับแอร์เราก็มี นะครับแอร์เป็นออกจากคอนโซลกลางนะครับแอร์มีนะด้านข้างหลังนะ ผมทำให้ดูก่อนนะครับ ดูเข่าผมนะครับห่างเยอะนะครับท่านลูกค้าครับ ห่างเยอะนะครับนี่มาถึงเสากลางนะครับนี่ผมสูง175ห่างเยอะนะ แล้วก็ข้างๆนะครับจะมีม่านนะครับม่านดึงขึ้นมา แล้วก็ตัว วางแขนนะครับ นั่งหลับไปได้เลยครับเดินทางไกลๆถือว่า เป็นรถผู้บริหารนะครับรถซีดานผู้บริหารขนาดใหญ่ นั่งสบายนะครับเห็นไหมครับตึงเปี้ยนะครับพวกเรื่องเบาะ แล้วก็ส่วนภายในมาดูความสะอาดครับลูกค้าครับแผ่นยางนี้เราแกล้งรองเอาไว้ นะครับเพื่อเวลาลูกค้ามาดูรถนะครับขึ้นลงรถแต่ถ้าเป็นพรมของเขามาจริงๆนะครับจะเป็นพรมกำมะหยี่ เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ VVTi และตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับ ในราคา 729,000 บาทนะครับสนใจติดต่อน้องตองหนึ่งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 25 ตัวแล้วก็ 03 บอกว่าติดต่อน้องตองหนึ่งสวัสดีครับ